สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูดวงความรักนะคะ รายธาตุค่ะสำหรับสี่ธาตุนะในช่วงวันที่ สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน หกหก ค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รอบนี้เราเริ่มต้นกันที่ธาตุลมค่ะ แบบมาวินมากอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำธาตุลมก่อน คือคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ เช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ถ้าใช่คุณดูคลิปนี้ได้เลย กับอีกแบบหนึ่งคือการดูแบบลัคนานะคะจำเป็นต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆถ้าคุณรู้เวลาเกิดตามลิงก์ไปหาได้ว่าลัคนาคืออะไร หรือถ้าเกิดคุณรู้ลัคนาอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยหรือสากล เช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าการแบ่งราศีหรือลัคนาแบบไทยกับสากลก็ไม่ตรงกันเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นลองดูดีๆก่อน แต่ถ้าเกิดเราลองฟังแบบสากลช่องเปิ้ลแล้ว ยังรู้สึกว่ามันไม่ตรง อยากจะลองดูแบบไทยทำได้ไหมก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะคลิปแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปสำหรับคนส่วนรวมเนอะคนเข้ามาดูเยอะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมากว่าเป็นดวงของเรานะ มันอาจจะเป็นดวงของเรา หรืออาจจะเป็นดวงของคนอื่นก็ได้ เราดูเป็นแนวทาง guideline ดูเป็น entertainment ดีที่สุดนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยไพ่ของเปิ้ลมีสี่สำรับเหมือนเดิม วันนี้เราใช้ไพ่ทาโร่ไพ่คู่บุญนะคะเหมือนเดิมไพ่ Romance Angel แล้วก็ไพ่ Correct Emotion Cards ของเปิ้ลนะคะใกล้หมดแล้วนะคะใครสนใจอยากสั่งซื้อก็ทักเข้ามาได้ค่ะว่ายังมีเหลืออยู่ไหมนะ แล้วก็อาจจะยังไม่ผลิตในเร็วๆนี้แน่ๆเนาะใครอยากได้ก็ทักมาสั่งกันได้นะคะ เราเริ่มต้นกันที่ไพ่คู่บุญกันก่อนนะคะ ไพ่คู่บุญค่ะ คนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกหกนะพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนเนาะมาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณธาตุลมค่ะ จะเป็นยังไงบ้างมิถุนตุลกุมนะคะ มาคู่บุญบอกว่า พื้นที่แห่งความเมตตาค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบทำอะไรด้วยความเมตตาเนาะหรือว่าเราอาจจะไปอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่แบบเออมีแต่คนรักคนห่วงใยคนเอ็นดูก็ได้ เราอาจจะอยู่ในองค์กรที่โอเค ช่วงนี้ป้ารู้สึกว่าคุณอบอุ่น happy อาจจะอยู่บ้านอ่าพ่อแม่เมตตารักเราอยู่ที่บ้านตัวเอง สมมติถ้าเกิดเรามีสามีมีแฟนมีคู่อ่ามีภรรยาแล้วอะไรเงี้ยก็มีความอบอุ่นในบ้านนะ พื้นที่แห่งความเมตตาแปลว่าเราอยากจะแบบอยู่ในที่ที่แบบมีความสุขแบบว่าช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบเนี้ยก็เป็นพลังงานที่ดีมาก ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณมีคู่หรือยังไงก็ตามนะ คุณจะอยู่ในพื้นที่ที่ล้อมรอบตัวคุณไปด้วยคนที่เมตตากรุณากับคุณอะไรเงี้ยอ่ะก็ค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่ดีนะคนธาตุลม นะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าใบนี้มันจะลิงก์กับคุณยังไงบ้าง เราเริ่มต้นกันที่ Character Emotion Cards เหมือนเดิมค่ะว่าพลังงานช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ คนธาตุลมมิถุนตุลกุม พลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างสักห้าใบเนาะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะ เน้นหนักไปที่คุณก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณ ก็คือพลังงานของคุณที่คุณจะต้องดิวด้วยเยอะๆบ่อยๆนะ คู่เป็นคู่ของคุณก็ได้ เป็นคู่กรณี เป็นแฟนคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณต้องเจอเยอะๆในช่วงนี้ก็ได้ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดนะคะ อืม แต่เปิ้ลเน้นพลังงานของคุณก่อน มาดูกันค่ะว่า สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ พลังงานของคุณนะ อารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้ดวงเพื่อเหนือดวงนะ เลือกเยอะเลือกมากค่ะ ติดแฟน อ่า ช่วงนี้อาจจะชอบอยู่บ้านกันเลยนะ เออ ใครที่มีแฟนรักเดียวใจเดียวนี่ไง แล้วก็จู้จี้ขี้บ่นค่ะ แล้วใบสุดท้ายนะ มีแผลใจ อ่า ถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเคยทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอะไรกันไปเนาะ จะกลับมาคืนดีกันค่ะ เพราะว่าคุณสองคนน่ะมีความรักกันดีเนาะ แล้วมันก็คิดว่าพลังงาน ถ้าอะไรที่มันเคยแบบมีปัญหา มันก็จะกลับมาคืนดีกัน เพราะต่างคนต่างเมตตาให้กันเนาะ ในกรณีที่เป็นคนมีคู่นะ หรือว่ามีคู่กรณี เปิ้ลก็คิดว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนใจจากคนคนนี้หรอกเนาะ เราก็ยังอยากจะไปต่อแหละ แต่ว่ามีแผลใจในที่เนี้ย อย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้ง ลิ้นกับฟันอะไรกันบ้าง ก็ต้องให้อภัยกันนะ เนี่ยต้องเมตตาให้กันและกันมันถึงจะโอเคไปได้ ส่วนใครโสด อ่ะก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะยังเลือกเยอะเลือกมาก อาจจะยังเลือกคนที่แบบใช่ไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีคนในใจที่คุณอกหักผิดหวังมา หรือว่าเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ move on จากเขาก็ได้เนาะ เพราะเรายังรักเดียวใจเดียวอยู่อะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยเหมือนแบบยังรอคนคนนั้นอยู่ก็ได้ หรือว่าแบบเออก็ยังไม่ได้เปิดใจ หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่มีใครที่พอเทียบแล้วอาจจะดีกว่าคนเดิมที่คุณอยู่ในใจก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนโสดคุณก็อาจจะยัง ยังชอบคนเดิม ยังไม่ move on ยังแบบยัง ยังรออยู่ หรือว่าถ้าเกิดบอกเออโอเคจะ move on แล้วล่ะ ก็ยังไม่ได้เจอใครใหม่ที่ใช่นะ เออ เปิ้ลรู้สึกแบบนี้คุณก็อาจจะอยู่ล้อมรอบกับคนที่คุณรักหรือคนที่คุณพอใจมากกว่า ส่วนใครที่แบบโสดสนิทเลยก็นั่นแหละ เลือกเยอะเลือกมากค่ะ ยังไม่เจอคนที่ใช่ถูกใจสักทีเนาะ คุณก็อาจจะยังเลือกต่อไปก่อนนะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนหรือว่ามีคู่กรณีอย่างที่บอกคุณยังรักกันดีอยู่นะ เปิ้ลคิดว่าถ้าทะเลาะกันก็จะกลับมาคืนดีกันอะไรแบบนี้เนาะ พลังงานค่อนข้างดีนะ ช่วงนี้เปิ้ลคิดว่าน่าจะแบบไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอะไรอย่างงี้เนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันบ้าง คนโสดค่ะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ พลังงานในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ พลังงานความรักนะเป็นยังไงบ้าง คนโสดจะเป็นโสดแบบสนิทเลย หรือโสดแบบอย่างเมื่อกี้มีคนที่ในใจแต่ยังไม่ move on หรือแบบเป็นคนคุยงงๆอยู่อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสถานะภายนอกโสดละกัน คนอื่นก็ยังรู้สึกว่าคุณ status โสดอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ พลังงานเป็นไงบ้างคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกหก ค่ะ มาดูกันพลังงานช่วงนี้ คนโสดธาตุลม The Virgo <laughs> เลือกเยอะเลือกมากจริง คนที่เป็น Virgo คือแบบว่าคุณเป็นคนธาตุลมเนอะแต่คุณมี energy ของความเป็นคน ราศีกันย์หรือคู่กรณีหรือคนที่คุณไม่ชอบเนี่ยเป็นคนราศีกันย์ก็ได้นะ เป็นคนที่มีความเลือกเยอะเลือกมาก คุณอาจจะไม่ชอบคนที่เขา perfectionist เขาแบบว่าเลือกเยอะ มันก็เลยทำให้ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักที เพราะต่างคนต่างเลือกเยอะเลือกมากอยู่ก็ได้ หรือว่าคุณเองค่ะมีความเลือกเยอะเลือกมากเนาะ มีความแบบถ้าใช่ก็จะแบบก็จะพัฒนา แต่ถ้าคนไหนไม่ใช่ก็คือไม่เอาเลยยอมโสดอะไรเงี้ยแบบไม่รีบประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานก็ค่อนข้างจะแบบไพ่ไพ่ไพ่ Virgo มันเป็นไพ่ราศีกันย์ใช่ไหมคุณอาจจะดีกว่าคนราศีกันย์ หรือว่าพลังงานมันคือคล้ายๆไพ่ The Hermit ค่ะ คืออยู่คนเดียวได้ไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าถ้าจะแบบถ้าจะมีแฟนก็คือต้องเป็นคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยต้องถูกใจเท่านั้นนะ King ไม่ใช่ King ค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ Wheel of Fortune อ่า สิบไม้ อือฮึ แล้วก็ The Star นี่ไง จริงๆด้วยเปิ้ลยังรู้สึกว่าคุณอะคนที่ยังไม่ได้ move on อะคนที่ยังแบบมีคนในใจ judgment ขึ้นมาค่ะ คือคนที่มีคนในใจเนาะ เรายังรู้สึกเรายังติดกับคนคนนั้นอยู่ เรายังไม่ได้ move on แบบพลังงานอยากจะ move on นะ แต่มันก็วนเวียนค่ะ บางคนบอกว่า เออ เหมือนจะแบบลืมๆไปแล้วนะ อยู่ๆก็กลับมาคิดถึงอีกอะไรแบบเนี้ย หรือมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีก แต่ว่าการพูดคุยกันมันน่าจะเป็นเชิงแบบมีธุระหรือว่าทำงานด้วยกันต้องเจอกันหรือมีเหตุอะไรที่คุณต้องคุยกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ โชคชะตาอาจจะนำพาให้คุณได้คุยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม มันเลยทำให้คุณ move on ไม่ได้ หรือบางคนอาจจะไม่ได้แบบได้คุยกันนะ แต่มันมีเหตุอะไรไม่รู้ที่ทำให้คุณหวนไปคิดถึงฝันถึง หรือไม่ก็แบบมีคนพูดถึง แล้วอยู่ๆคุณก็รู้สึกคิดถึงเขาก็ได้ หรือมันเป็นการที่คุณยังไม่ move on นั่นแหละ อารมณ์คุณก็จะยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แล้วก็มีความแบบ อ่าต้อง heal ตัวเองก่อนเนาะใครที่รอคอยคนเก่าคุณก็ยังอยู่แบบในภาวะของการที่ยัง move on ไม่ได้เป็นใช้คำนี้แล้วกันเนาะก็ต้องใช้เวลาค่ะในการที่คุณจะ heal ตัวเองนะส่วนใครที่แบบยังแบบ โอเคฉันจะ move on แล้วล่ะมันก็ยังเป็นภาวะที่คุณยังไม่พร้อมจะมีใครคุณยังอยากอยู่คนเดียวเพราะคนที่เข้ามาอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะมันมันยังไม่ได้ถูกใจหรือว่ามันอาจจะแบบไม่พร้อมจะรับใครเลยคุณก็จะแบบอยู่คนเดียวอยู่บ้านไม่เจอใครอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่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 พร้อมจะสานสัมพันธ์กับใครใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นพลังงานของคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังคงโสดอยู่นะถ้าคุณโสดสนิทแล้วคุณไม่ออกไปไหนเลยก็ต้องบอกว่าคุณก็จะยังไม่เจอใครแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีใครในใจคุณอยากมีให้คุณออกไปข้างนอกค่ะการเดินทางจะทำให้คุณเจอใช้คำนี้นะแต่ว่าการเจอของคุณจะเจอจากการเดินทางกับหน้าที่การงานนะถ้าเกิดคุณมั่นใจออกไปคุณมีโอกาสเจอสูงนะเพราะว่ามันมี judgment ขึ้นมาด้วยแปลว่าโชคชะตาจะพาคุณไปเจอในที่ที่เป็นที่เมตตาก็คืออาจจะเป็นที่ทำงานที่เรียนหรือสถานที่ที่คุณมีความสุขในการที่คุณเดินทางไปเนาะวัดวาก็ได้หรือว่าแบบที่เที่ยวอะไรเงี้ยก็ได้ที่เที่ยวในเชิงธรรมชาตินะไม่ใช่ที่เที่ยวแบบผับบาร์อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะที่เที่ยวในเชิงที่แบบสีขาวอ่ะไม่ใช่สีดำนะประมาณนี้คุณก็อาจจะเจอคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดคุณโสดเพราะว่าคุณยัง move on ไม่ได้มันเป็นภาวะของการที่คุณควรอยู่กับตัวเองและ move on ก่อนเนาะหรือใครที่รอคนเก่าก็เหมือนกันนะคะมันรู้สึกว่าคุณยัง ยังหมกมุ่นกับเขาหรือยังแบบยังไม่สามารถตัดขาดหรือ move on ได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้คุณอาจจะเหมือนอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองพยายาม heal ตัวเองรักษาตัวเอง แล้วก็แบบไปทำงานหาเงินก็ได้เอาเวลาถ้าคุณอยากจะแบบดีขึ้นนะเปิ้ลก็แนะนำว่าอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมอยู่กับคนที่รักคุณเยอะๆพื้นที่แห่งความเมตตาคือไปอยู่กับคนที่เขารักคุณเอ็นดูคุณนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดบ้างมันก็จะช่วยให้คุณเหมือนแบบผ่อนคลายไปอยู่กับธรรมชาติเนอะอยู่กับน้ำอยู่กับฟ้าอยู่กับชนบทอยู่กับอะไรเงี้ยคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะอันนี้คือพลังงานของคนโสดนะคะต่อมา Romance Angel ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุลมค่ะ อืมเนี่ยไพ่ The Star ก็เป็นไพ่ราศีกุมนะคือคุณแบบยังอยากโสดอยู่นะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดใครมีแผลมานะก็อาจจะต้อง รักษาเยียวยาก่อนนะ Let go of control issue คุณไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะสถานการณ์ใดก็ตามเนอะหมายความว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่โอเคอยู่ในช่วง let go อ่ะคุณอาต้องค่อยๆปล่อยวางค่อยๆ heal ตัวเองให้ดีขึ้นค่ะนะและคุณจะค่อยๆดีขึ้นเปิ้ลเชื่อว่าเวลาจะช่วยคุณได้อันที่หนึ่งคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดไปพักผ่อนอ่าอยู่กับธรรมชาติมันจะช่วยเยียวยาคุณอันที่สองคืออยู่ล้อมรอบกับคนที่เขารักคุณคนที่คุณรู้สึกว่าแบบเขารักคุณจริงๆอะเนาะแล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นเนาะพื้นที่แห่งความเมตตาถ้าคุณไปอยู่กับตัวเองคนเดียวหรือว่าไปอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักคุณจริงๆอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังยังมันฮิวยากอะเนาะแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่รักเราเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังเหมือนมี backup มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเราอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้คุณดีขึ้นได้นะคะอันนี้คือมันค่อนข้างจะเทไปในทางคนที่แบบมีปัญหาความรักมาเนาะแล้วเพิ่งแบบมาโสดหรือว่าแบบยังฮิวตัวเองไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้นะคนโสดต่อมาคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะไม่ว่าจะคุยกันมานานแค่ไหนแล้วก็ตามหรือว่าเพิ่งคุยก็ได้อะเรามาดูค่ะว่าสถานการณ์สิบหกจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมหรือสถานการณ์จะเป็นยังไงมาดูกันคนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะความสัมพันธ์อีหยังว่าโอ้โหเก้าดาบมาเลยจ้ะเครียดคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับสามดาบอืมหือ คิงดาบโอ้ดาบเยอะมาก เจมีไนน์ ลีโอโอเค เจ็ดเหรียญโอเคค่ะคุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นคนราศีมิถุนหรือราศีสิงห์ก็ได้นะเออเป็นคนที่แบบคุณดีลอยู่หรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะเป็นคนราศีมิถุนก็ได้เพราะเราพูดถึงคนธาตุลมอยู่เนอะอาจจะเป็นคนธาตุลมเหมือนคุณก็ได้ป้าคิดว่าในช่วงสิบห้าวันนี้เนาะสิบหกถึงสามสิบมันจะเป็นช่วงที่คุณคิดเยอะคิดมากค่ะระมัดระวังเรื่องการคิดเยอะคิดมากด้วยแล้วทำให้นอนไม่หลับเนอะมันอาจจะเหมือนแบบว่าเออจะยังไงดีเขาจะเลือกเราไหมหรือเราจะแบบไปต่อหรือเราจะพอดีเพราะว่าไพ่ราศีมิถุนก็ต้องบอกค่ะเป็นไพ่ของคนมีเสน่ห์นะคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะเลือกคุณไหมหรือว่าคุณดันไปรู้มาว่าเขาก็ดูลันลาอยู่เขายังไม่ได้พร้อมจะคอมมิตกับคุณหรือยังไม่ได้พร้อมจะสานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณก็มีความคิดเยอะคิดมากก็ได้หรือคุณพยายามไปคิดทบทวนในเรื่องอดีตที่ผ่านมาค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่มันมีโอกาสพัฒนาไหมหรือว่าเออหรือจริงๆมันเสียเวลากับความสัมพันธ์นี้เปิ้ลคิดว่าคุณจะมองย้อนหลังกลับไปดูนะคะว่าความสัมพันธ์กับคุณคุณกับคนคนเนี้ย ตลอดมาเป็นยังไงบ้าง แล้วมันดูมีทิศทางที่จะไปต่อ หรือว่ามันไปได้หรือมันไปไม่ได้ ซึ่งคุณจะใช้เหตุผลมากขึ้นนะ เพราะคุณใช้เหตุผลโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์อ่ะ คุณจะเห็นอะไรเยอะ แต่การเห็นของคุณอ่ะ ถ้ามันไม่ดี หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่บนความเป็นจริง แล้วคุณเห็นว่าเขาก็ดูไม่ได้พัฒนากับคุณ มันเป็นแค่การคุยเล่น หรือการแบบว่าหยอดหยอดเฉยๆ ดูไม่ได้จริงจัง ไม่ได้พัฒนา คุณก็จะเจ็บปวดกับสิ่งนั้นค่ะ แต่ว่าเหมือนคุณเข้าใจอะ แล้วคุณก็จะยอมรับความจริงว่า เอ้ย คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ถามว่าคุณตัดสินใจได้เลยไหม เปิ้ลคิดว่าคุณอยู่ในช่วงภาวะของการจะตัดสินใจ ซึ่งเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้พูดกับเขาก็ได้นะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่า เออ เขาคงไม่ได้จริงจังกับเรา คุณจะค่อยๆ move on ไปคนเดียว โดยที่ไม่ได้คุยกับเขา เพราะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่ามันมีคำพูด หรือมันมีการพูดคุยกับเขานะ มันเหมือนเราอะตัดสินใจเองว่าถ้าเกิดเธอคุยกับคนอื่น ถ้าเธอไม่ได้จริงจังกับฉัน ถ้าเธอไม่ได้คุยกับฉันคนเดียว ฉันก็จะค่อยๆไปจากเธอ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากฉันจะค่อยๆไป อ่ะ มันก็เลยเป็นพลังงานของการเริ่มต้น move on ประมาณนี้ถึงจะเจ็บปวดแต่ก็พยายามจะ move on ก็เป็นไปได้ หรือบางคน energy ก็อาจจะยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นค่ะ อาจจะแค่ยังกังวลคิดเยอะคิดมากว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คือเสียใจเจ็บปวดนะ ถ้าเกิดเขาไปคุยกับคนอื่น แต่ก็แบบมันก็มีความรักเนอะ ถ้าคุณเสียใจแปลว่าคุณก็มีใจให้เขาแหละ ไม่งั้นเราคงไม่ไปคุยกับเขาเนอะ แต่ว่าเราก็เห็นแหละว่าเขาดู ดูไม่ชัดเจน หรือคุณอาจจะถามเขาตรงๆเลยก็ได้นะว่าเออตกลงเราเป็นอะไรกัน แล้วเขาก็อาจจะพูดอะไรในเชิงที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ได้ค่ะ ว่าเขายังไม่ได้พร้อมจะไปต่อกับคุณอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณอาจจะตัดสินใจค่อยๆ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ ก็เป็นไปได้อ่ะพยายามไปอยู่กับคนที่เขารักคุณนะ อย่างที่เปิ้ลบอก มันก็จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ หรือว่าคนที่รักคุณอ่ะ คุณลองฟังคนรอบตัวค่ะ ที่รู้สถานการณ์ของคุณเนอะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีใครสนับสนุนคุณกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากว่า เออ ทำไมคนรอบตัวถึงไม่ได้เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ดีพอ หรือว่าเขาทำร้ายคุณ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ได้อะ รวมถึงอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะ มันมีไพ่ราศีมิถุน ซึ่งมีคนสองคนเห็นไหม แล้วก็มีไพ่กังวลกลุ้มใจและมีสามดาบ มันก็เป็นไปได้ว่าคนคนนี้ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ เพราะว่าเขาไม่ได้ดีกับคุณ หรือเขาทำร้ายคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายทางกายทางใจ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าเขามีอีกคนนึง แล้วทำให้คุณตัดสินใจแบบไม่ได้ว่าเหมือนเราเป็น choice เป็นตัวเลือกเนาะ แล้วทำให้เรารู้สึกผิดหวังว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือในทาง vice versa อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ไม่รู้จะเลือกใคร ตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็เลยเหมือนแบบอยู่ในวังวนของการคิดเยอะคิดมากว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ ก็ได้เช่นกัน อ่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะคิดว่ามันอยู่ในภาวะของการคิดเยอะคิดมากอยู่นะ แต่ว่าให้คุณใช้สติมากๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าคุณกำลังคิดทบทวนจากสิ่งที่เกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นจริงอะว่าจริงๆแล้วเขารักคุณไหม หรือว่ามันเป็นการแสดงออกแบบไหน เปิ้ลคิดว่าคุณจะค่อยๆมองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะ มา Romance Angel ค่ะ หนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ธาตุลม ออกมาสองใบขอโทษค่ะ Heart to Heart Conversation กับ Free Yourself คุณต้องปลดปล่อยตัวเองค่ะ แล้วก็ให้คุณคุณจะอยู่กับตัวเองนะเปิ้ลคิดว่าคุณกับคุยกับเขาน้อยอย่างที่เปิ้ลบอกอะเหมือนแบบอยู่กับตัวเองคิดทบทวนว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันควรไปต่อไหมคุณจะค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าคุณหน้ามืดตาบอดกับความสัมพันธ์นะถ้าในกรณีความรักไม่ดีคุณจะค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลนะว่าเออจริงๆแล้วแบบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราถูกเอาเปรียบไหมตกลงเขารักเราจริงไหมหรือว่าเราควรจะปลดปล่อยเขาไปปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์อื่นเพราะว่าไพ่ราศีสิงห์กับไพ่ราศีมิถุนคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีคนรอบตัวรักคุณมากด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคมต่างๆนานาเขาก็อาจจะช่วยคุณในการที่แบบเออแบบ เหมือนทำให้คุณเห็นอะไรมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นก็ได้ว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงนะเปิ้ลไม่ได้ฟันธงนะคะว่าทุกคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นคนธาตุลมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลังงานตรงอ่ะคุณก็ดูเป็นแนวทางแต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงคุณคุณไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์เลยคุณลองไปดูตรงส่วนอื่นนะอันนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะมันเหมือนเป็นพลังงานของการที่อ่ะคุณไม่ได้คุยกันต่างคนต่างอยู่แล้วต่างคนต่างคิดว่าคุณอะคิดว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือจะ move on จะปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์นี้ยังไงหรือจะแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้ยังไงต่อไปก็ได้นะเป็นกำลังใจให้ค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างค่ะคือคนอื่นรู้เนอะว่าคุณมีคู่จะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้หรือจะอยู่ด้วยกันเฉยๆอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยเนาะแต่ว่าคนอื่นรู้ค่ะว่าคุณไม่ได้โสดคุณมีคู่อะไรอย่างงี้นะธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมค่ะคนมีคู่นะคะ สิบหกถึงสามสิบมิถุนายนค่ะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนมีคู่ธาตุลมมิถุนตุลกุม มา สามดาบว้าว เจมินายคล้ายๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยเนาะ นี่คือสับไพ่แล้วนะเออลีโอนะ พลูโตโอเคลิบราราศีตุลโอเคค่ะแล้วก็ ห้าเหรียญอะคนความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะเป็นกำลังใจให้นะถ้าใครไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์คุณข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะเพราะว่าไพ่ที่ออกมาเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่คนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ ทะเลาะเบาะแว้งกันจะทะเลาะเพราะมือที่สามทะเลาะเพราะบุคคลอื่นหรือทะเลาะเพราะเรื่องการเงินหรือเรื่องการงานได้ทั้งหมดแต่คุณต้องมีปัญหาความสัมพันธ์ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์ ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยค่ะคนมีคู่ไม่ใช่ของคุณนะคะเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์อยู่ณขณะนี้มีความเหนื่อยล้าความสัมพันธ์มีความหึงหวงมีความใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหากันแล้วมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบเนี้ยได้เพราะพลูโตมันไพ่ของอารมณ์ค่ะคุณอาจจะใช้ความรุนแรงกันนะพูดจาแบบถากถางกันลงไม้ลงมือก็ได้อันนี้ระมัดระวังด้วยนะคือคนรักจริงๆอ่ะไม่ควรจะใช้ความรุนแรงต่อกันให้ใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ความรักต่อกันใช่ไหมถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใช้ความรุนแรงอันนี้เปิ้ลไม่แนะนำเลยนะก็เป็นกำลังใจให้คุณถอนตัวออกมาให้ได้แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นการที่มันมีเรื่องหึงหวงมันมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ นะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องค่อยๆพูดคุยโดยการใช้ความประนีประนอมเพราะมันมีไพ่ราศีตุลเป็นไพ่ของการที่ค่อยๆเจรจาพูดคุยกันค่ะว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะพูดมายืดเยื้อยาวนานละแล้วมันก็เหนื่อยก็ได้นะว่ามันยังหาทางออกทางแก้ ไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็ต้องบอกว่าภาวะช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการที่หาทางพูดคุยเจรจากันอยู่ปัญหามันอาจจะยังไม่ได้สามารถแก้ได้ในระยะเวลาอันใกล้แต่อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันถ้าคุณใช้ความหึงหวงคุณใช้อารมณ์สาดโคลนเข้าใส่กันมันจะไม่ได้เป็นทางแก้ปัญหาแล้วมันก็จะเหนื่อยค่ะคุณจะรู้สึกแบบเออไม่ไหวแล้วความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงดีแต่ว่า ก็ต้องบอกนะว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาความสัมพันธ์จริงๆไพ่อันเนี้ยที่ออกมามันก็รู้สึกว่าคนมีคู่คุณก็ยังอยากไปต่อคุณก็ยังอยากให้อภัยคุณก็ยังอยากเมตตาเขาอยู่ดีถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ยังอยากไปต่อนะเออยังอยากให้โอกาสมันเหมือนแบบ คือคุณไม่อยากไม่อยากให้ชีวิตคู่หรือว่าแบบคนไม่อยากเสียเขาไปอ่ะคุณยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์ในการเป็นคู่ของคุณให้ดีที่สุดคุณอาจจะเป็นคนราศี มิถุนก็ได้หรือเขานะเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนมิถุนตุลและก็สิงห์เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาควรจะต้องค่อยๆพูดคุยกันอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาถ้าเมื่อไหร่คุยกันแล้วใช้อารมณ์ให้หยุดคุยไม่งั้นมันจะแบบยิ่งไปกันใหญ่นะเพราะว่ามันมีไพ่ปลูโตคือไพ่ของความที่ใช้อารมณ์แบบใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดหรือทางการกระทำหรือว่าลงไม้ลงมืออะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำเนาะถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องบุคคลที่สามอาจจะเป็นเรื่องถ้าไม่เรื่องชู้สาวเนอะก็อาจจะเป็นเรื่องคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนอะไรก็ได้ที่เข้ามาเป็นปัจจัยให้คุณสองคนทะเลาะกันก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องคนอื่นมาทะเลาะกันอย่าเอาไฟแบบอย่าเอาความในออกอย่าเอาความนอกเข้าอะไรอย่างงี้เนาะเพราะคุณจะเหนื่อยบางคนแบบ ทะเลาะเพราะเรื่องเงินด้วยเอาเงินไปใช้ผิดวิธีหรือว่าแบบวิธีการจัดการเงินไม่เหมือนกันหรือเอาเงินไปให้คนอื่นยืมหรือไปลงทุนแล้วเสียเปรียบอะไรใดๆก็ตามอ่ะมันมีปัญหาในความสัมพันธ์ค่ะที่เราจะต้องแบบพูดคุยกันนะเพื่อที่จะแบบ หาทางออกร่วมกันใช้คำนี้แล้วกันเปิ้ลยังไม่ได้เห็นนะว่าคุณอยากจะแบบเลิกรากับคนคนนี้เปิ้ลยังรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่อถึงแม้คุณจะเหนื่อยก็พักกายพักใจพักรบก่อนอยู่กับตัวเองค่ะคิดทบทวนว่าเราจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ใช้ความประนีประนอมใช้การตกลงพูดคุยเจรจามันจะช่วยให้ดีขึ้นแต่ถ้าอารมณ์คุณพุ่งพล่านอยู่อย่าเพิ่งคุยต่างคนต่างอยู่แยกมุมกันไปก่อนเนาะแล้วก็แบบเหมือนไปคิดก่อนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีแต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอย่างที่เปิ้ลบอกใช้ความรุนแรงลงไม้ลงมือเปิ้ลก็คิดว่าคุณอาจจะต้องถอยออกมานะอย่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่มันใช้ความรุนแรงอ่ะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว เนาะไม่ว่าคุณจะรักเขามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะเพราะคนที่รักกันเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงใส่กันแน่นอนนะอันนี้ก็เตือนเอาไว้นะเป็นกำลังใจให้คุณแต่ถ้ามันไม่ได้มีการลงไม้ลงมือหรือทำอะไรรุนแรงเนาะมันเป็นแค่แบบเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องแบบเออการใช้เงินหรือว่าเรื่องการที่แบบว่ามือที่สามผิดหวังเสียใจทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าถ้าพูดคุยกันดีๆมันอาจจะหาหาทางออกที่ลงตัวหรือว่าหาทางแก้ร่วมกันได้นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนมีคู่นะต่อมา Romance Angel หนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะ มายังไงเอ่ย Romance Angel คนธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ มีคู่นะ โอ้ ใจเย็นนะจ๊ะ มา Children อะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ ถ้าคุณมีบุตรมีลูกนะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์มันเลยเป็นเหตุให้คุณยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณก็รักลูก คุณก็ไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรโดยอารมณ์ชั่ววูบก็แล้วกัน หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องหมายความว่าไม่ได้หมายถึงคุณมีลูกก็ได้ แต่ว่ามันมีเด็กเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณสองคนอาจจะใช้นิสัยเด็ก ๆ ในการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะ มันมีความเหมือนแบบดึงดึงนิสัยเด็ก ๆ แบบคุยกันโดยไม่ใช้เหตุผลอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็แบบเหมือนเด็กอะเวลาไม่ได้ของที่ถูกใจก็จะลงไปดิ้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออมันอาจจะเป็นการใช้อารมณ์แบบเด็ก ๆ ก็ได้ในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือให้เราพูดคุยประนีประนอมใช้เหตุผลนะคะ หรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะ ขอให้คุณใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหานะ พื้นที่แห่งความเมตตาออกมาบอกค่ะ ให้คุณเมตตากรุณากันไว้ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนาะขอให้คุณอยู่บนพื้นฐานของความแบบเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็อย่าใช้ความรุนแรง อันนี้เป็นเตือนไว้สำคัญที่สุดนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกหก ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยความรักของคุณได้นะคะ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้ ถ้าเกิดชอบคลิปของเปิ้ลแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ